สวัสดีครับผม MR.B นะครับและในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดูวัวนะครับที่ว่ากันว่าเป็นวัวสายพันธุ์แปลกและหายากที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอนไปชมกันเลยดีกว่านะครับว่าจะมีชนิดไหนบ้าง โฮลสไตน์ฟรีเซียน และสำหรับชื่อโฮลสไตน์ฟรีเซียนนะครับเป็นโคนมพันธุ์ที่กรมปศุสัตว์ได้คัดเลือกให้เป็นพันธุ์หลักในการปรับปรุงโคนมโดยมีถิ่นกำเนิดในประเทศเนเธอร์แลนด์ซึ่งอยู่ในทวีปยุโรปโดยโคพันธุ์นี้นะครับในทวีปยุโรปเนี่ยมักนิยมเรียกว่าพันธุ์ฟรีเซียนซึ่งชื่อนี้นะครับสอดคล้องกับเมืองฟรีแลนซ์ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเนเธอร์แลนด์แต่ในทวีปอเมริกาเหนือนะครับโดยเฉพาะประเทศสหรัฐอเมริกาและแคนาดาจะเรียกโคพันธุ์นี้ว่าพันธุ์โฮลสไตน์แต่สำหรับในประเทศไทยรวมไปถึงในหลายๆประเทศนะครับก็ได้มีการนำเข้าน้ำเชื้อและตัวโคจากประเทศในยุโรปไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาและแคนาดานั่นจึงมีการเรียกชื่อโคพันธุ์นี้ว่าเป็นพันธุ์ฮอลสไตน์ฟรีเซียนโดยโคพันธุ์นี้นะครับมีขนาดใหญ่มากเลยเพราะเพศผู้อาจจะมีน้ำหนักมากถึง800ถึง 1,000 กิโลกรัมและเพศเมียอาจจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ500ถึง800 กิโลกรัมผลิตน้ำนมเฉลี่ย 6,000 ถึง 7,000 กิโลกรัมต่อระยะการให้น้ำนมซึ่งพวกมันนะครับมีนิสัยค่อนข้างเชื่องไม่ถึงกับดุร้ายอะไรเท่าไหร่ แองโกลวาโตซี เรียกได้ว่านี่คือสายพันธุ์ของวัวที่แปลกประหลาดที่สุดในโลกเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมเพราะนี่ไม่ใช่วัวสายพันธุ์ที่เราเห็นกันอยู่ทั่วไปแน่นอนฮะแต่นี่คือวัวที่ว่ากันว่ามีสายพันธุ์ที่แปลกประหลาดที่สุดที่มีชื่อว่าวัววาโตซีโดยวัวชนิดนี้นะครับมีถิ่นกำเนิดในทวีปแอฟริกาและที่สำคัญนะครับมันเป็นวัวสายพันธุ์ที่มีมาอย่างยาวนานก่อนยุคประวัติศาสตร์และด้วยลักษณะเฉพาะไม่เหมือนใครเนี่ยเพราะตรงที่เขาแหลมขนาดยาวใหญ่โดยเขาของมันนั้นนะครับอาจจะมีน้ำหนักได้มากถึง45กิโลกรัมในแต่ละข้างซึ่งถ้ารวมๆกันแล้วเนี่ยก็อาจจะหนักได้ถึง90กิโลกรัมเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมโดยภายในเขาของวัวชนิดนี้นะครับจะเป็นโพรงกลวงและภายในจะมีโครงสร้างแบบรังผึ้งโดยเขาของมันนั้นมีไว้สำหรับต่อสู้นะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีการช่วยให้ระบายความร้อนได้ดีอีกต่างหากซึ่งถือว่าเป็นวัวที่มีลักษณะของเขาที่แปลกประหลาดจริงๆนะครับเนี่ยผมนี่ก็เพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกัน เท็กซัสลองฮอร์น และนี่คือโคสายพันธุ์เท็กซัสลองฮอร์นนะครับที่เป็นสายพันธุ์ของวัวที่เป็นที่รู้จักกันดีก็คือเป็นวัวที่มีลักษณะมีเขาที่ยาวที่สามารถงอกออกมาได้ถึง 1.8 เมตรเลยทีเดียวโดยวัดจากระยะปลายถึงปลายซึ่งมีความยาวของเขาทั้งสองข้างแล้วรวมกันถึง 2.54 เมตรเลยทีเดียวครับและตัวที่มีเขายาวที่สุดที่ถูกบันทึกไว้ได้นั้นอยู่ที่ประมาณ 3.289 เมตรกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเป็นวัวที่มีเขายาวที่สุดในโลกในตอนนี้แล้วแหละครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยโคสายพันธุ์เท็กซัสลองฮอร์นั้นมีหลากหลายสีสันนะครับสามารถเป็นสีใดก็ได้แต่สีแดงเข้มและสีขาวนั้นเป็นสีที่โดดเด่นที่สุดรวมไปถึงโคสายพันธุ์นี้นะครับยังเป็นลูกหลานของวัวตัวแรกที่ก้าวลงมาในแผ่นดินของทวีปอเมริกาเหนือเมื่อประมาณ500ปีก่อนซึ่งเป็นโคที่มีความอดทนสูงมีความอดทนต่อความแห้งแล้งได้เป็นอย่างดี ด้วยรูปลักษณะรูปทรงผสมผสานระหว่างการคัดเลือกจากธรรมชาติและการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโคสายพันธุ์นี้นะครับจึงได้รับการฝึกฝนสำหรับการใช้ขี่เป็นยานพาหนะลากรถและอื่นๆตามแต่ผู้คนจะใช้มันไปทำอะไรนะฮะ วัวที่มีลายคาดเหมือนเข็มขัด แม่เห็นทีแรกไอ้ผมก็นึกว่าวัวการ์ตูนหรือเปล่าเนี่ยแต่ที่ไหนได้นะครับมันคือวัวจริงๆที่มีชีวิตอยู่จริงๆนะฮะคุณผู้ชมโดยมันเป็นสายพันธุ์วัวพื้นเมืองทางตอนใต้ของประเทศสกอตแลนด์ซึ่งอาศัยอยู่ตามทุ่งหญ้าโดยลักษณะพิเศษของมันก็คือแน่นอนนะครับว่าบริเวณลำตัวจะมีขนสีขาวคล้ายเข็มขัดขนาดใหญ่พาดไว้อยู่จนบางครั้งเนี่ยพวกมันถูกเรียกว่าคุกกี้โอริโอซึ่งตัวผู้นะครับเมื่อโตเต็มที่เนี่ยจะมีน้ำหนักประมาณ770กิโลกรัมถึง 1,000 กิโลกรัมเลยทีเดียวแต่ดูแล้วนะครับเรียกได้ว่าน่ารักใช้ได้เลยนะเนี่ยอยากได้มาเลี้ยงที่บ้านสักตัวจัง วัวขนปุย และที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นี้นะครับมันคือวัวพื้นเมืองจากสกอตแลนด์ครับคุณผู้ชมที่มีขนปุกปุยหนานุ่มน่ารักน่ากอดสุดๆเลยทีเดียวซึ่งทุกวันนี้นะครับวัวบนโลกใบนี้เนี่ยมันก็มีมากมายหลายสายพันธุ์หลายชนิดนะครับและที่เราเห็นกันอยู่นี้เป็นแค่ส่วนน้อยเท่านั้นนะแต่วัวที่เห็นกันอยู่นี้เนี่ยคือวัวไฮแลนด์หรือวัวภูเขาครับซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่าแปลกวัวอะไรแปลกจังเลยทำไมดูสะอาดสะอ้านตาจังโดยวัวชนิดนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์วัวท้องถิ่นของประเทศสกอตแลนด์ครับซึ่งมักจะพบอยู่บริเวณที่ราบสูงและเกาะทางตะวันตกของประเทศด้วยความน่ารักของวัวไฮแลนด์นะครับทำให้พวกมันเนี่ยถูกเพาะพันธุ์และถูกส่งออกไปยังทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในออสเตรเลียและอเมริกาเหนือตั้งแต่ต้นคริสตศตวรรษที่ 20 โดยจุดเด่นของวัวไฮแลนด์นะครับที่ทำให้พวกมันเป็นที่รักใคร่ของผู้คนก็คือขนที่ปุกปุยที่ขึ้นอยู่รอบๆตัวมันที่ไม่ใช่เพียงแค่ความน่ารักเท่านั้นเพราะขนเหล่านี้นะครับยังมีความพิเศษกว่าขนสัตว์ทั่วไปด้วยนะโดยขนของมันนั้นจะมีน้ำมันเคลือบทำให้ไม่ค่อยเปียกน้ำและนั่นแหละครับทำให้การจับตัวของพวกมันมาอาบน้ำนั้นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมากเพราะกว่าจะจับมันได้เนี่ยก็ลื่นมากเลยแถมขนของมันนะครับยังหนาถึง2ชั้นและสามารถยาวได้มากที่สุดถึง33เซนติเมตรแต่เมื่อถึงหน้าฤดูร้อนพวกวัวไฮแลนด์ก็สามารถผลัดขนของมันเองออกไปได้เพื่อให้ร่างกายเย็นสบายแต่พอหน้าหนาวก็กลับมาอีกครั้งขนของพวกมันก็จะกลับมายาวโดยอัตโนมัติเรียกได้ว่าเป็นกลไกธรรมชาติที่น่าทึ่งสุดๆเลยทีเดียวเพราะขนหนานุ่มของมันนั้นนะครับต่อให้ถูกเลี้ยงอยู่ข้างนอกคลุกฝุ่นคลุกดินขนาดไหนแต่มันก็ยังคงเป็นสัตว์ที่น่ากอดอยู่เสมอแต่ถึงมันจะน่ารักแค่ไหนนะครับเราก็ควรไม่เข้าไปแตะต้องตัวมันปุ๊บปั๊บนะฮะเพราะคุณอาจจะโดนลูกดีดขาคู่ของมันหงายหลังเงือบก็เป็นได้ดังนั้นเนี่ยหากคุณต้องการจะกอดมันนะครับก็คงทำความคุ้นเคยกับมันก่อนซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยแค่คุณเข้าไปหามันด้วยความรักและความจริงใจและทำให้มันไว้ใจมันก็พร้อมที่จะเป็นเพื่อนกับคุณเสมอแล้วแหละครับ วัวสายพันธุ์นักกล้าม เห็นทีแรกนะครับหลายคนคิดว่าเฮ้ยนี่มันตัวอะไรวะของจริงหรือในหนังการ์ตูนเนี่ยพวกมันมีอยู่จริงหรือเปล่านะซึ่งผมอยากจะบอกได้เลยนะครับว่าสัตว์ที่ทุกคนเห็นอยู่ในตอนนี้เนี่ยมันคือวัวฮะคุณผู้ชมขอเชิญพบกับซุปเปอร์วัวพันธุ์เบลเยียมบูที่ได้รับการเพาะพันธุ์มาตั้งแต่ปี 1808 เพื่อพัฒนาให้เป็นวัวที่โตที่สุดมีกล้ามเนื้อมัดใหญ่มากกว่าสายพันธุ์อื่นตามท้องตลาดทั่วโลกโดยวัวชนิดนี้นะครับพวกมันเติบโตอย่างรวดเร็วจนมีขนาดใหญ่มหึมามีเส้นใยกล้ามเนื้อที่ละเอียดอ่อนและพวกมันนะครับแบกกล้ามเนื้อหลายร้อยกิโลกรัมโดยไม่ใช้สารสเตียรอยด์ใดๆมาช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อเลยนะซึ่งความสำเร็จนี้นะครับเกิดจากการควบคุมเรื่องการผสมพันธุ์โดยจะได้รับอนุญาตเฉพาะวัวที่มีกล้ามเนื้อสูงสุดจะได้จับคู่และสิ่งนี้แหละครับทำให้วัวเบลเยียมบูเป็นสายพันธุ์ที่ยังคงมาตรฐานกล้ามเนื้อและมีความใหญ่อย่างต่อเนื่องกว่าศตวรรษแต่ก็ยังมีหลายคำถามเกิดขึ้นต่อนะครับว่าการที่เราเห็นรูปร่างของวัวแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นสิ่งดีสำหรับวัวไหมโดยนักวิทยาศาสตร์และเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวนะครับได้ออกมายืนยันแล้วนะฮะว่าวัวพันธุ์เบลเยียมบูเนี่ยเป็นวัวที่มีสุขภาพแข็งแรงเหมือนกับวัวสายพันธุ์อื่นๆทั่วไปนั่นแหละและพวกมันนะครับยังถือว่าเป็นวัวที่มีเนื้อนุ่มมากเลยนะเพราะมีเส้นใยกล้ามเนื้อละเอียดรสชาติดีและมีคุณค่าทางสารอาหารที่สูงนั่นเองครับคุณผู้ชมแต่ผมไม่รู้สิผมเห็นวัวสายพันธุ์นี้ทีไรเนี่ยผมไม่อยากเข้าใกล้พวกมันน่ะผมกลัวก็ดูสิครับตัวใหญ่เกินเห็นครั้งแรกนี่คงจะวิ่งหางจุดตูดเลยนะ